ครับสวัสดีท่านนะครับ ตอนนี้แมงกะบี้อยู่ตรงมณฑปเนาะนะครับ สวยมากเลย นะครับ ขาวเลยนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นสถานที่ที่สวยนะครับ เห็นไหมครับ สวยไหมครับ ทุกท่าน นะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นไปนะครับ ตรงจุดบริเวณข้างบนนะครับ ตอนนี้อยู่วัดไผ่โรงวัวนะครับ โอเคนะครับ
นะครับก็เรียนเชิญนะครับท่านใดที่จะร่วมติดผ้าป่าลอยฟ้ากับพวกเราวันนี้น้องต้นข้าวมาแน่นอนนะครับน้องต้นข้าว
ไปครับ
วันนี้ตอนนี้ดูน้องต้นอ้อยไปก่อน <laughs> นะฮะน้องต้นอ้อย เอาแล้วพี่ธนรักษ์มาแล้วนะฮะ น้องกระต่ายแล้วกระต่ายหลุดมาแล้วจ้า โอ้ย เรียนเชิญนะครับจีวรหลวงพ่อของอยู่ทางนี้อยู่ทางนี้นะอยู่ทางนี้สาธุ
โอเคครับเดี๋ยวจะถอดรองเท้านะครับ
คุณพี่คุณน้องคุณน้าคุณพ่อคุณแม่ร่วมบุญกับพวกเราได้นะ
เดี๋ยวพา FC เดินรอบๆนะครับสวยไหมครับ
ห่อข้าวห่อคุณ โอ้มีแบงค์500ด้วยสาธุ
อย่างสวยนะฮะ นี่ครับ สวยไหมครับ
มีแบงค์พันด้วย โอ้นี่มันสั้นไปไหม
งานวัด ไผ่โรงวัวเนาะ
สั้นไปไหม จะผูกข้อมือน้องโอเคที่ยาวหน่อย
นี่ครับ สีขาวสีขาวล้วนเลย
จีวรหลวงพ่อ ของแท
นะครับสีขาวล้วนเลยครับ
้ แน่นอน สาธุผู้ใหญ่ใจดีเปิดตู้เซฟแล้ว
นี่ครับรอบๆนะครับ
รับจีวรหลวงพ่อของด้วยนะเดี๋ยวไปไหนนะรับจีวรหลวงพ่อของไปด้วย
สวยงามทุกคนสวยสวยจริงนะ
โอ้โห มีตู้ให้ยาวด้วย
ครับนี่คือด้านล่างนะฮะเห็นไหมครับ
สาเก็บให้ดีนะครับจีวรหลวงพ่อของ
เห็นทางด้านล่างไหมสวยเนาะ
แนะนำว่าท่านต้องเก็บให้ดี
นะครับ
ถ้ามีเวลาไปใส่ทองห้อยคอลูกหลานเราจักแร้
นี่ครับ
ดีมากๆแคล้วคลาด
จุดข้างในนะ
แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยบารมีหลวงพ่อของ
ครับยอดนะครับ
พระผู้ให้ พระผู้มีเมตตา บารมีนะครับสูง
สวยงามครับ FC ที่รับชมอยู่ทางบ้านก็จะได้เห็นไปด้วยนะครับ นี่นะครับทุกท่าน อย่างสวยงามนะครับ เดี๋ยวพาที่เข้าไปรับชมนะครับ ไปไหว้นะครับ สาธุครับผม โอ้ ข้างบนสวยกว่าครับ นี่ครับ เหมือนอยู่บนสวรรค์เลยครับ สวยไหมทุกคน ข้างบนเป็นโดมนะครับ โอ้โห นะฮะ นี่นะครับ อย่างสวยงามนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู FC ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ดูจุดข้างบนนะครับ เหมือนสวรรค์เลยเนาะนะครับ โอ้โห ภาพจิตรกรรมฝาผนังสวยมากครับ นี่ครับ ก็มีรูปเทวดานะครับ โอ้ นะครับ สวยงามนะครับ อันนี้เป็นพระลักษณ์นะครับพระลักษณ์ นี่ครับสวยครับแกะสลักด้วยไม้นะครับน่าจะเป็นไม้สักนะครับ สวยไหมทุกคนนะครับ นี่นะฮะ โอ้ นี่นะครับ อันนี้เป็นพระอิศวรนะครับ โอ้นะครับอย่างสวยเนาะ นะครับเป็นพระอิศวรนะครับ ก็งดงามเหลือเกินนะครับ โอ้ แต่ละประตูก็จะมีรูปแกะสลักไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นยักษ์นะครับเป็นยักษ์ นี่นะครับเป็นยักษ์นะครับ อย่างสวยงามนะครับ ประณีตมากนะครับ นี่ครับ เป็นภาพ เป็นจิตรกรรมนะครับแกะจากไม้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูทุกประตูเลยนะครับทุกท่าน นะครับ FC อยู่ทางบ้านก็ได้รับชมกันด้วยนะครับ
ของเราที่นั่นเดินทางมาเจอจีวรหลวงพ่อของ
นี่นะครับอย่างสวยงามนะครับ
ปีนี้คือปีม้าปีมะเมียเขาบอกว่าปีม้าต้องคึกคักใช่ไหมม้าต้องคึกคักฉะนั้นแล้วก็จะ
สวยงามมากๆนะครับ อันนี้น่าจะเป็นคนธรรพ์นะครับถือนักดนตรีนะครับเขาเรียกคนธรรพ์นะฮะ นี่นะครับ
ร่วมบุญกันได้นะครับร่วมบุญกันได้จีวรหลวงพ่อของอยู่แบบนี้นะครับท่านใด100ได้
นี่นะครับผมสาธุนะครับผม
อนุโมทนาบุญ
อันนี้ พระบรมสารีริกธาตุนะครับผมสาธุครับ
ทาสีองค์พระพุทธองค์
FC ไหว้ขอพรได้นะครับทุกท่านนะครับ
ท่านสม
ก่อนที่จะไปตรงหน้าเวทีเนาะนะครับ
วันนี้นางฟ้าเราก็
พา FC มารับชมนะครับ อย่างสวยงาม
student
นะครับ
มีทั้งคุณครู แล้วก็มีทั้งผู้อำนวยการโรงเรียน ได้มาร่วมกันแล้วก็น้องๆนักเรียน
ข้างบนนะครับ
คณะสมาคม
นะครับมุมนี้ก็จะเป็นหลังองค์พระนะครับหลวงพ่อมอนเนาะ นะครับนี่คือข้างด้านหลังองค์พระนะครับ เวทีน้องต้นข้าวนะครับอยู่ทางด้านข้างนะครับ สวยงามมากครับทุกคน
วันนี้นางฟ้าจิตอาสาวัดไผ่
นะครับ นี่ก็เป็นฉากทางด้านหลังนะครับ อย่างสวยงามนะครับ
สีองค์พระพุทธองค์
นะครับ
คุณลง ตรงข้างบนเลยนะขึ้นไปข้างบนเลย
ตอนนี้เราเข้ามาตรง
หยิบดอกบัวไปก่อนดอกบัว
ตลาดนะครับ
ธูปเทียนแผ่นทองเชิญตรงนี้เลยฮะ เนี่ยเชิญตรงนี้ ตั้งนะโมสามจบไม่ต้องจุดนะอธิษฐานระวังแล้วเดี๋ยวแผ่นทองนี่มาแปะที่ปิดขึ้นได้ครับขึ้นได้เลยเชิญเลยครับผมตั้งนะโมสามจบอธิษฐานจิตได้เลยนะ อธิษฐานจิต อธิษฐานจิตเสร็จแล้ว อธิษฐานจิตเสร็จแล้วก็ นึกถึงสิ่งที่ดีนะขอให้สุขภาพข้าพเจ้าแข็งแรงมีความสุข เดินทางไปที่ไหนก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข เสร็จแล้วก็นำดอกบัว ใส่ลงในภาชนะที่พระราชทานให้แก่มนุษย์
ลำลึกนะครับ หลวงพ่อขอมนะครับผมวัดไผ่โรงวัวนะตรงนี้นะ
แล้วก็ธูปเทียนลงในพาน
ครับตรงนี้ก็เป็นผ้าป่านะฮะ
แผ่นทอง3แผ่นก็ออกมาติดที่องค์หลวงพ่อขอมนะครับผู้นำสร้างวัดไผ่โรงวัวจำลอง
นี่นะครับ
ท่านได้เห็นหลวงพ่อขอมนี่ถือว่าเป็นบุญกุศลของท่านแล้ว
นะครับเดี๋ยวเราไปตรงจุดเวทีกัน
พระเนี่ยหลวงพ่อขอมนี่เป็นเกจินะครับท่านเป็นเกจิรุ่นแม่น้ำท่าจีน
นะครับ
แล้วก็เป็น
ก็จะมี ร้านค้าขายของทั้งสองข้างนะครับ
พระอริยสงฆ์ปฏิบัติดีปฏิบัติที่ชอบ
ให้พี่ได้ดูบรรยากาศร้านค้าไปด้วยนะครับแล้วก็
ท่านอายุ 68 พรรษา
ไปปิดท้ายกันที่หน้าเวทีแล้วเราก็จะ
ท่านเป็นพระ อายุ88
standby ไลฟ์สดกันยาวๆไปนะครับ
จีวรหลวงพ่อขอมเดี๋ยวดีนะฮะจีวรหลวงพ่อขอม ที่บอกเป็นแล้วก็เป็นแก่ นะครับ
โอ้ไส้กรอกนะ ครับ ครับหลวงพ่อนะ มาครับ มีตลาดนะครับ ตรงนี้คนเริ่มหนาแน่นนะครับทุกท่าน ไก่นะนกกระทา นะครับ นี่ ขนมเบื้องนะขนมเบื้องนะครับ จุดนี้ก็จุดที่คนเยอะมากเลยนะครับทุกท่าน ใครที่รับชมทางบ้านนะครับ ก็ นะครับ มารับชมช่องแมงกาบี้ฟิล์มได้นะครับ พาเที่ยวก่อนที่จะ ไปถ่ายน้องต้นข้าวนะครับ อันนี้หมอหมูหวานหมอหมูฝอย นะครับ อันนี้ข้าวเหนียวอ๋อว่าสีเขียว ข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวใบเตยด้วยทุกคนนะครับเฮ้ยกล้องนี่ไงนี่บาย โอเคทาน <laughs> เอาทาน นะครับน้องๆน่ารักดีนะฮะ มีตุ๊กตาด้วยนะครับตุ๊กตาหมี นะครับมีหมีด้วยนะฮะ บอกเลยว่าสุดยอดมากเลยนะครับ โอ้พระเจ้า <laughs> ไว้ก่อน นี่นะครับน้องหมีน้องหมี น้องหมีเข้ากล้องนะหมี โอเคน้องหมีเข้ากล้องนะครับเย้ น่ารักน่ารัก โน่นจุดตรงนู้นนี่สาธุสาธุสาธุนะครับ นะครับ ตรงนู้นน่ะสวย แต่ว่าเดี๋ยวพาเดินดูร้านค้าก่อนนะครับ เออมียานสไปเดอร์แมน นะครับ แอปตัว นะครับ มียานสไปเดอร์แมน อยู่ตรงนี้นะครับเป็นตลาดที่คนเดินกันหนาแน่นนะครับ ก็คึกคักนะครับทุกคนวัดไผ่โรงวัวนะครับ อยู่อำเภอสองพี่น้องนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ นะครับช่วงนี้ก็ คนเดินเยอะเนาะ ใครอยากกินอะไรมาครับ มีหลายอย่าง หอยฮะหอย ไก่ทอดนะทุกคนนะครับไก่ เยอะเลยนะครับ วัดไผ่โรงวัวนะทุกคนนะครับมาเที่ยวกันได้นะครับ ข้างหน้าก็มีเสียงเพลงด้วยนะครับ เปิดหมวกหรืออะไรหรือเขาเปิดเพลงก็ไม่รู้นะครับ อ๋อเป็นเสียงเปิดจาก ลำโพง นะครับ ในลูกชิ้น นะครับลูกชิ้น โอ้เกาลัดนะฮะ คนเยอะครับช่วงนี้คนเยอะครับผม ตรงนี้เป็นไอติมมั้งนะโอเค น่าจะเป็นไอติมนะครับ อันนี้อะไรอ๋อกระเพาะปลา นะครับนี่กระเพาะปลานะครับ โอ้น่ากินมากนะฮะ ก็มีข้าวต้มด้วยนะครับ จุดนี้นะครับก็เดินไปทางวัดได้นะครับ อ๋อกาละแมอ๋อกาละแมครับ โอเคกาละแมทุกคน นะครับ ช่วงแรกจะพาไปเดินตลาดก่อนนะครับจากนั้นก็จะไปตรงหน้าเวที แล้วก็ยาวๆไปนะครับ
ได้เขาอยู่ไหน
ไก่ย่างจะไก่ย่าง โอ้ข้าวหลามก็มีนะทุกคน อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าว มาสองคนเหรอ มาแต่บ่ายสามแล้วอ๋อโอเคเข้าไปแล้ว ในร้าน ขนมจีนนะครับ โอ้ร้านของกินเยอะ นะครับตรงนี้ก็กาละแมนะครับ เนี่ยการเดินตลาดก็จะเจอผู้คนต่างๆนะครับบางทีก็เจอ FC นะครับ เดี๋ยวแพนกล้องเลยดีกว่าแพนกล้องหลังด้วยอ่ะ วับ ครับสวัสดีครับ <laughs> ผ้าม่านก็มี ของกินเยอะแยะมากหมดนะครับทุกคนนะครับ ของกินเยอะมากนะครับ เฮ้ยโอ้โห ว้าว สวยงาม <laughs> อันนี้ทุเรียนนะทุเรียนนะฮะ มาครับมาเที่ยวกันนะครับทุกคนนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆวัดไผ่โรงวัวนะครับ มาเที่ยวกัน วิหลังคาค่อนข้างยาวนะครับเฮ้ยเราเจอตัวอะไรเอาเจอน้องหมา <laughs> หมาตามมาด้วย <laughs> เฮ้ยหมาก็ตามมาด้วยนะครับ เรามีหมาตามมา
พ่อลืมกุญแจรถ
<laughs> ตกใจหมากันนะ ฮะ <laughs> นี่ขนมนะฮะทุกคน เยอะแยะเลยนะฮะ ของกินเพียบนะฮะ
เรียกพี่
ครับสวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีครับผม
แม่วันนั้นเรียกไม่ได้ยินเลย
ฮะ วันไหน
มันนะ
ผมถ่ายอยู่หรือเปล่า
โอ้ เต้นบนเวทีแป๊บ
เหรออ๋อคนมันเยอะ
ไรแล้วไรแล้ว
ฮะ
วันที่งานบ้านเพชรนะบ้านเพชรนะ
ไลฟ์แล้ว สอนเพชรไปอยู่
ไปป่ะ
นี่ซื้ออะไรกันเนี่ย
ขนมข้าวเม่า
อ๋อคือข้าวเม่า
ข้าว
ไม่กินของหวาน
ไหนอ่ะ ไหนนี่ไหนนี่จะไปดูตอนเช้าจะเอาตัวอี้อยู่เลย
อ๋อกินไม่เคยครับเดี๋ยวผมเดินถ่ายคลิปงานก่อน เดี๋ยวไปก่อน
วันนั้นเรียกว่าไม่ได้ยิน
ไม่บางทีถ้าถ่ายหรืออะไรอยู่ไม่ได้ยินจริง นี่ น้องหมี นะครับ นะฮะเจอ FC ด้วยนะครับ น้องต้นข้าวนะครับ มีหลายๆอย่างเลยนะฮะ ใครอยากกินอะไรมานะจ๊ะ นะครับ
ผักของไปไหนแม่
หอยทอดนะฮะ ก็มีขนมปังด้วยนะครับ ขนมปัง เสื้อสวยฮะนะครับ 150นะครับแมงกะบี้เจอเสื้อก็ เดี๋ยววะ เดี๋ยวต้องถามแม่ค้าก่อนมันไซส์อะไรวะ เป็นแขนยาวทุกคนนะครับ ถามแม่ค้าก่อน
ได้เลยค่ะลูกค้าได้เลย ถูกใจตัวไหนหยิบได้หยิบเลยนะวันนี้เซลจะโปรทุกตัว
อันนี้ไซส์ใหญ่ไหม
ตัวไหนคะลูกค้า
แขนยาวฮะ
แขนยาว
oversize แล้วรอบอก48
หมายถึงยังไง
รอบอก48มันเป็นงาน oversize
ถ้างั้นวัด
เทียบเท่า 2XL น้องใส่ได้
ลอง เท่าไหร่นะ XL
เทียบเท่า 2XL
อ๋อ 2XL อ๋อตัวจะใหญ่หน่อยใช่ป่ะ
มันเป็นไซส์เดียวเลยน้องใส่ได้
ไซส์เดียวนะ อืม
ตัวนี้ผ้านุ่มใส่สบายเลย
ครับผมครับผม
มันมีลายข้างในอีกนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรเลยตรงนี้นะครับ อ่ะ โอเคโอเค ครับ
เลือกเลยนะคะลูกค้าเลือกเลยถูกใจตัวไหนหยิบได้หยิบเลยจ้ะ ถูกใจตัวไหนหยิบได้หยิบเลยนะสินค้าหลากหลายแบบเลยนะลูกค้าเข้ามาเลือกกันได้เลย
เดี๋ยวสแกนนะครับ
ค่ะลูกค้า180 บาทค่ะลูกค้าค่ะ
โอเคครับ
จ้าอันนี้150นะคะ
ครับผม โอเคครับแมกกาบี้ก็ได้เสื้อนะครับมาหนึ่งตัว แล้วเราก็มาดูบรรยากาศกันต่อนะครับ สัญญาณเป็นยังไงบ้างครับ โอ้โหสัญญาณตรงนี้ไม่ดีเลย นะครับ อ่ะโอเค FC บอกว่าสัญญาณไม่ค่อยดีนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร นะครับก็รับชมคลิปเอา นะครับ อันนี้ปลาโป่งนะฮะเอ้ยไม่ใช่ปลาโป่งยิงไอ้จุกน้ำปลา นะครับ ก็ใหญ่มากครับทุกคนนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปตรงจุดหน้าเวทีเลยเนาะนะครับ ไก่นะครับไก่ นะครับ ไก่ ชึบชึบ
ตรงไหนบอกได้นะ
น้องน้องข้าวขึ้นร้องเพลง2 ทุ่มนะทุกคน ตรงนี้คนเยอะครับ ไอช่วงตลาดค่อนข้างยาวนะทุกคนเป็นแบบทางเดินยาวมากนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น2 EP เนาะทุกคน EP นี้เป็น EP เดินตลาด EP แรกนะครับ EP 2เป็น EP ตรง จุดบริเวณหน้าเวทีเลยนะครับ คนเยอะมากนะครับ นะโอเคครับทุกคนครับก็เดี๋ยวพา ไปตรงจุดไฟนะครับ ต่อไปนะครับ คนยังเยอะนะฮะ มะพร้าวนะครับ โอเคตรงนี้เราก็มาถึงจุด ไฟนะครับทุกท่าน อย่างสวยงามนะครับ ครับอันนี้ก็เป็น EP แรกนะครับ ที่แม็กบี้ได้พา FC มาเที่ยวตลาดก่อน แล้วก็ไหว้ จุดพระบรมธาตุก่อนนะครับคลิปต่อไปเป็นคลิปหน้าเวทีเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับ สวัสดีครับ